คุณมิ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีค่ะน้องมิ้นคุณมิ้นห้องผีสิงเชิญครับคุณมิ้น
ค่ะก็เรื่องเนี้ยเป็นประสบการณ์ค่ะของคุณเปาค่ะ
ครับ
คุณเปาเนี่ยเป็น ลูกเพจท่านหนึ่งของมิ้นค่ะ
ฮะ
เขาก็ได้มาเล่าประสบการณ์ว่าย้อนไปเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วค่ะป๋า
ฮะ
คุณเปาเนี่ยเขาได้มีโอกาสไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะ
ครับ
แล้วก็เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ อยู่ย่านหาดจอมเทียนค่ะ แต่ว่าขออนุญาตไม่บอกชื่อโรงแรมนะคะ
อา ครับ
คุณเปาเนี่ยค่ะกับครอบครัวเนี่ยก็ไปพักที่โรงแรมกันค่ะ
ฮะ
3 คนก็คือคุณเปาคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของคุณเปาค่ะ
ฮะ
โรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมแบบที่มีหาดส่วนตัวค่ะป๋า
อืม
คุณพ่อกับคุณแม่คุณเปาเนี่ยก็ทำการจองห้องพักเข้าไปค่ะ
ฮะ
พอได้กุญแจจาก reception แล้วเนี่ย ทั้ง3 คนเนี่ยค่ะก็ไปที่ห้องค่ะ โดยมี bellboy ค่ะแล้วก็รถเข็นสัมภาระเนี่ยตามขึ้นไปด้วย
อืม
พอไปถึงหน้าห้องค่ะ เปิดห้องเข้าไปเนี่ย คุณเปาบอกกับมินว่า ความรู้สึกของคุณเปาอะค่ะ เขารู้สึกเหมือนว่าห้องเนี้ยมีการใช้งานเหมือนมีคนอยู่ค่ะ
ฮะ
แต่เขาเนี่ยไม่ได้เห็นคนหรือว่าอะไรนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าห้องมันไม่เหมือนห้องเพิ่งจะมาเปิดให้ใช้
ฮะ
แล้วก็คล้ายๆว่าจะมีกลิ่นอับหน่อยๆ
ฮะ
แต่ก็มีเจลหอมมีอะไรวางไว้ในห้องนะคะแต่ก็มีกลิ่นอับๆนิดนึง
ฮะ
แต่คุณเปาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะเขาก็ เข้าไปเก็บของวางสัมภาระกันแล้ว ทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณเปาเนี่ยเขาก็ลงมาเล่นน้ำทะเลกันค่ะ
ฮะ
พอเล่นเสร็จเนี่ยก็กลับขึ้นมาที่ห้องค่ะ ก็จะขึ้นมาอาบน้ำ
ฮะ
ห้องอาบน้ำเนี่ยค่ะจะเป็นมีอ่างอาบน้ำด้วยจะเป็นห้องแบบมีอ่างอาบน้ำ คุณเปาเขาก็แบบเห็นอ่างอาบน้ำก็อยากเล่นนะคะก็อยากจะไปแช่น้ำ
อืม
ระหว่างที่แช่น้ำอยู่ค่ะ ปรากฏว่าไฟเนี่ย มันเกิดดับ
อืม
คุณเปาเนี่ยเขาก็นึกว่าคุณพ่อหรือว่าคุณแม่เนี่ยแกล้ง
อืม
เขาก็เลยตะโกนไปว่า พ่อปิดไฟทำไม
อืม
แม่แม่ปิดไฟเหรอ
อืม
แต่ไม่มีเสียงตอบกลับค่ะ
อืม
คุณเปาเนี่ยเขาก็เลยหยิบผ้าเช็ดตัวค่ะนุ่งผ้าเช็ดตัวเปิดประตูออกมา พอเปิดประตูออกมาก็เห็นว่าพ่อกับแม่ค่ะนั่งอยู่ที่เตียงค่ะดูทีวีอยู่
อ้าว
ตัวคุณเปาเขาก็มองที่สวิตช์ไฟค่ะ สวิตช์ไฟมันก็ยังถูกกดในแบบที่ไฟต้องเปิดอยู่อะค่ะ
อืม
คุณเปาเขาก็เลยลองกดใหม่กดปิดแล้วก็กดเปิดใหม่
ครับ
ไฟก็ติดขึ้นค่ะ คุณเปาเขาก็คิดว่าหรือว่า ไฟมันอาจจะแบบขัดข้อง
อืม
ก็ไม่อะไรก็ปิดประตูห้องน้ำก็เข้าไปแช่น้ำต่อค่ะ
อืม
พอแช่น้ำอาบน้ำเสร็จแล้วอะค่ะ คุณเปาอะค่ะเขาก็เดินมาที่หน้ากระจกในห้องน้ำค่ะใส่เสื้อคลุมอาบน้ำ
ครับ
ที่ห้องน้ำที่เนี่ยค่ะเขาจะมีแบบว่ามีไดร์เป่าผมให้ในห้องน้ำเลย
ครับ
มีปลั๊กให้เรียบร้อยเลย
ครับ
คุณเปาเขาก็เป่าผมค่ะที่หน้ากระจก เขาก็ยืนเป่าผมไปมือนึงก็เล่นโทรศัพท์ไปอีกมือก็เป่าผมไปด้วย
อา
แต่ระหว่างนั้นนะคะ คุณเปาเขาเห็นด้วยหางตาค่ะ
ครับ
ว่าในกระจกอ่ะ มันเหมือนมีหน้าของคนอีกคนนะคะอยู่ข้างหน้าเขา
อืมอืมๆครับ
เขาก็เลยหันมองกระจกค่ะ แต่พอมองแล้วก็ไม่เห็นอะไร
อืม
แต่ตอนนั้นนะคะคุณเปาเขาบอกกับมินว่า มันเหมือนเงาในกระจกเนี่ย เป็นเหมือนมีหัวอีกหัวนึงเนี่ยอยู่ข้างหัวคุณเปาเลยค่ะ
อา
เขาก็เป่าผมไปเรื่อยๆค่ะหลังจากเป่าผมเสร็จคุณเปาเขาก็ออกจากห้องน้ำมาก็แต่งตัวใส่ชุดนอนเตรียมจะนอนละ
ครับ
ระหว่างที่นอนอยู่บนเตียงค่ะ คุณเปาเขาก็ตะแคงข้างแล้วก็เล่นโทรศัพท์
อืม
คุณเปาเขาก็รู้สึกเหมือนว่า ปลายเตียงมันยวบอะค่ะ
ครับ
มันยุบลงไปเหมือนมีคนมานั่ง
อาๆ
คุณเปาเขาก็เลยหันไปค่ะเพราะเขาคิดว่าคุณพ่อหรือคุณแม่อาจจะมานั่ง
อา
แต่ปรากฏว่าพอหันไปค่ะ มันไม่มีคนมานั่งค่ะ
อืม
แต่คุณเปาเนี่ยเขาเห็นตรงปลายเตียงอะค่ะ
อืม
มันเป็นรอยบุ๋มเลยค่ะ
ครับ
ยุบเหมือนมีคนมานั่งจริงๆคุณเปาตอนนั้นเขาตกใจค่ะเขาก็เลยสะบัดผ้านวม
อืม
ขยับตัวแล้วก็เอามือเนี่ยค่ะ
อืม
ไปตบตรงที่รอยยุบเนี่ยให้มันหายไป
ครับ ครับๆ
ตื่นเช้ามาวันนี้ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่เขาก็จะพาออกไปเที่ยวข้างนอกโรงแรม
ครับ
คุณเปาเขาก็เข้าห้องน้ำค่ะไปแปรงฟันล้างหน้า
อา
ระหว่างกำลังแปรงฟันอยู่ค่ะ คุณเปาเนี่ย เขามองที่กระจกไปด้วย แล้วก็แปรง ดูตัวเองแปรงฟันไปด้วย
ครับ
พอจะบ้วนน้ำก็ก้มหน้าลง แต่ปรากฏว่าคุณเปาอะค่ะ เขาเห็นว่าตอนที่เขาก้มหน้าลงบ้วนน้ำเนี่ยค่ะป๋า
ครับ
หน้าของตัวเองในกระจกอะมันไม่ก้มตามไปด้วย
โอ๊ยอืม
คุณเปาอะค่ะเขาตกใจเขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมาใหม่ค่ะ
ครับ
ก็เห็นหน้าตัวเองแล้วก็ลองก้มใหม่ ก็ก้มตามปกติค่ะ คุณเปาเขาก็เลยคิดว่า
เออ
หรือว่ามันตื่นเช้าอาจจะสลึมสลือแล้วตาฝาด
อืม
เขาก็ไม่อะไรค่ะแต่งตัวเสร็จคุณเปากับครอบครัวเขาก็ออกไปเที่ยวกันค่ะ
ครับ
จนค่ำ ก็กลับมา คุณเปาเขารู้สึกเหนียวตัวค่ะเขาก็เลยขอคุณแม่เขาว่า แบบเปาอาบน้ำก่อนนะแม่เดี๋ยวแม่อาบที่หลังเปาละกันเอาเปาเหนียวตัวมากเลย
เออ
คุณเปาเนี่ย พอถึงห้องปุ๊บวางของก็เข้าไปอาบน้ำเลยค่ะ
อืม
กะจะเหมือนเดิมเลยค่ะไปแช่น้ำในอ่าง แต่ปรากฏว่า ตอนที่กำลังจะเปิดน้ำ ใส่อ่างเนี่ยค่ะ
อืม
คุณเปาอ่ะเขาเจอเส้นผมสีดำค่ะ อยู่ตรงท่อระบายน้ำของอ่างอาบน้ำ
สะดืออ่างอะนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งไอ้เส้นผมเนี่ย มันยาวมากเลยค่ะป๋า มันไม่ใช่ของคุณแม่ของคุณเปาแน่นอนเพราะว่าคุณแม่ตัดผมบ๊อบสั้นส่วนตัวคุณเปาก็ตัดผมสั้นค่ะ
อืม อืม อืม
คุณเปาอะค่ะเขาก็เลยหยิบไอ้เส้นผมอันเนี้ยแล้วก็ ทิ้งขยะ
ครับ
แล้วก็ไปแช่น้ำค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยคุณเปาเขาก็มานอนดูทีวีค่ะรอคุณพ่อกับคุณแม่อาบน้ำเสร็จ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะเข้านอนพร้อมกัน
ครับ
พอทั้งสามคนนะคะเสร็จธุระแล้วก็มานอนพร้อมกันดับไฟ แต่ว่าคุณแม่ของคุณเปาเนี่ยค่ะ ท่านจะแบบว่าชอบตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก
ครับ
ก็เลยบอกให้คุณเปาค่ะเปิดไฟส้มเป็นไฟหรี่อะค่ะ ตรงหน้าห้องน้ำเอาไว้หน่อยเผื่อว่าแม่แบบปวดฉี่ลุกขึ้นมา
ครับ ครับ
แต่ไฟที่เหลือเนี่ยปิดให้หมดเลย
อืม
และทั้งสามคนเนี่ยค่ะก็นอน นอนไปได้สักพักหนึ่ง คุณเปาค่ะเขาได้ยินเสียง แกรกแกรก แกรกแกรก
เออ
คล้ายกับคนบิดลูกบิดประตูค่ะ
โอ๊ย
คุณเปาเนี่ยเขาคิดว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะลุกมาเข้าห้องน้ำตอนดึก
ครับ
ก็เลยลืมตาขึ้นค่ะจะมองคุณแม่ แต่พอลืมตาขึ้นนะคะ ตรงหน้าห้องน้ำที่เปิดไฟหรี่อยู่ตรงนั้นนะคะป๋า
เออๆ
คุณเปาอ่ะ เขาเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวค่ะ
ว้าย
ใส่ชุดนอนแบบผ้าซาตินนะคะ
อา
กำลังบิดประตูห้องน้ำ บิดแกรกแล้วก็เดินเข้าไปที่ห้องน้ำแล้วก็ปิดประตูห้องน้ำแกรก
โอ๊ย
คุณเปาอะค่ะพอเขาเห็นแบบนั้น เขาเลยจะพลิกตัวค่ะป๋าพลิกไปอีกทางนึง ก็เลยรีบพลิกตัวหันไปอีกทาง พอพลิกไปปั๊บ คุณเปาเขาเจอผู้หญิงผมยาวใส่ชุดนอนซาตินคนนั้นนั่งอยู่ที่ข้างเตียง
โอ๊ย
คุณเปาลุกขึ้นทันทีเลยค่ะกดเปิดไฟหัวเตียงเลย
เออ
ผู้หญิงคนนั้นหายวับไปค่ะหลังจากที่ไฟมันติด คุณพ่อคุณแม่ของคุณเปาค่ะพอไฟแยงตาก็ตื่นเลย
ครับ
ทีนี้แทบไม่ต้องถามอะไรกันเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณเปารู้ทันทีเลยว่าต้องเจออะไรแต่เขาไม่ให้คุณเปาเล่าค่ะ ทั้งสามคนก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนเป็นเปิดไฟนอนกันทั้งคืนเลยค่ะแล้วก็เปิดทีวีเอาไว้แต่ลดเสียงให้มันเบาลงให้เสียงมันคลอกันไปทั้งคืนเลย
อา
พอเช้าค่ะ ลงมาทานอาหารที่ห้องอาหาร
อา
คุณเปาเขาก็เล่าให้พ่อกับแม่ฟังค่ะ
อาๆ
คุณแม่เนี่ยเขาบอกว่า คุณแม่เขาก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันเวลาที่นอนตั้งแต่คืนแรกๆละ
อา
รู้สึกเหมือนมีคนเนี่ย จ้องอยู่ตลอดเวลาจากทางประตูห้องน้ำ
อา
แต่คุณแม่เขาไม่ลืมตาค่ะ แล้วเขาก็พยายามทำให้ตัวเองหลับ วันนี้ค่ะมันเป็นวันที่เช็คเอาท์พอดี คุณเปากับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะเขาก็เช็คเอาท์ออกมา
ครับ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้สอบถามอะไรกับทางโรงแรมนะคะ เพราะว่าโรงแรมเนี้ยมันใหญ่มาก มันไม่มีทางที่พนักงานเขาจะมาพูดหรือเฉลยหรือมาบอกอะไรอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
อา อา ใช่
ทีเนี้ยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณเปาทั้ง3คนเนี่ยค่ะ เขาก็ตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวแวะพากันไปทำบุญที่วัด
ครับ
ทีเนี้ยค่ะ ตรงหน้าวัดอ่ะมันมีร้านข้าวค่ะ
อา
ทั้ง3คนเขาก็ไปนั่งกินข้าวกันค่ะ ทีเนี้ยคุณพ่อคุณเปาเขาเป็นคนแบบปฏิสัมพันธ์คุยเก่งอะไรเงี้ย
อืมๆ
คุยกันไปกันมาถูกคอกับเจ้าของร้านค่ะ
อืม
คุณพ่อเนี่ยเขาก็เลยเล่าให้เจ้าของร้านข้าวฟังค่ะว่า เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขาไปนอนโรงแรมเนี้ยมานะ
อืม
และลูกสาวเขาก็เจอแบบนี้
อืม
เจ้าของร้านข้าวค่ะเขาก็บอกว่า ผมอะแบบพูดให้ฟังนะ แต่แบบ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าในห้องมันจะมีอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่เคยพัก ผมเป็นคนแถวนี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าโรงแรมเนี้ย เมื่อหลายปีก่อนอะไฟไหม้นะออกข่าวเลย
อา
ไม่รู้หรอ คุณพ่อคุณเปาเขาบอกว่าอ๋อเขาไม่รู้ เขาก็เลยแบบ เจ้าของร้านเขาก็เลยเล่าให้ฟังค่ะว่าคนขับรถสองแถวแถวเนี้ย
อา อา
ตอนที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้มาใหม่ๆเนี่ย
อืม
คนขับรถแถวเนี้ยเขาจะดึกๆเนี่ยค่ะเขาจะเจอชาวต่างชาติเนี่ย มายืนโบกรถเนี่ยบ่อยๆ
อืม
แต่ว่าตัวในโรงแรมเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ตัวเจ้าของร้านข้าวเขาก็ไม่รู้ค่ะ
อา
แต่เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน
อ๋อ
หลังจากที่คุยกันเสร็จอะค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณเปาเขาก็เข้าไปทำบุญค่ะทั้ง3คน
ครับ
แล้วเขาก็กลับกรุงเทพกันค่ะ ก็ไม่ได้พบเจออะไรที่น่ากลัวค่ะ แต่ว่าเขาก็บอกกับมินว่าถ้าให้ไปพักอีกเนี่ย ก็คงไม่ไปแล้วอะค่ะ
เออๆ
เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะป๋า
คือเหตุการณ์เนี้ยที่โรงแรมเนี่ยมันมีหลายเรื่องเล่าเลยนะคุณมิ้นคือหมาย
จริงค่ะ
ถึงว่า มีคนพบเจอเรื่องแปลกๆสัมผัสกับเรื่องของวิญญาณที่ยังคงตกค้างยังคง ติดอยู่ที่นั่นเนี่ย หลายวาระหลายรูปแบบ
อืมจริงค่ะ
เออ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งถ้าถามว่าเออไม่รู้เหรอก็คือ บางทีเราก็ลืมเนาะ
อืม
บางทีเราดูข่าวดูอะไรมาเอาผ่านไป7ปี8ปี เราจะไปพักเราก็ไม่ได้ ไปกังวล
ไป search ดูใช
ใช่ไม่ได้
่
search หรอก ถูกไหมบางทีเราว่าเออห้องพักเออที่นี่มัน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องตามความต้องการของเราเราก็จอง
อืม
ก็แค่นั้นก็ไม่ได้ไปค้นหาว่ามันเคยมีประวัติอะไรที่มาที่ไปถ้าค้นแบบนี้นะคุณมิ้นเชื่อไหม
อืม
ไม่ได้ไปไหนอะ
จริงค่ะน่าจะเจอหลายที่เลย
เออคงได้นอนใน camper van อะ
<chuckles> จริงค่ะป๋า
<chuckles> ป่าว่ามีทุกที่ มีทุกที่เพียงแต่ว่า
อืมจริงค่ะ
เวลาเข้าไปสัมผัสสถานที่จริงๆอันเนี้ย ตัดสินใจหน้างานอีกที บางที่มันเข้าไปมันแบบ เฮ้ยไม่สบายใจอ่ะ
อืมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะป๋า
อืม
อืม
แล้วลองอันเนี้ยป่าสังเกตเองนะอันนี้ส่วนตัวนะเวลาที่ไปพักโรงแรมที่ไม่ใช่โรงแรมคือโรงแรม
ค่ะ
ในสถานที่ต่างๆเนี่ยถ้าไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวดังๆเนี่ยมันไม่ได้เต็มหรือว่าพลุกพล่านตลอดเวลาถูกไหมคุณมิ้น แล้วเราไป
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติเราไปอ่ะเราเช็คอินวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ย คนมันก็น้อย
อ๋อถ้าอย่างนั้นยิ่งคนน้อยอืม
เออ มันก็จะเงียบเงียบ เหงาเหงาแล้วพอตกเย็นโพเพลโพเพลนะเราคิดไปเยอะเลย จริง
จริงค่ะจริง
ๆคิดไปเยอะเลยกินข้าวกันในที่โรงแรมอะนะที่เขาจัดไปให้ คนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแหม่ แล้วบางที่เขาก็ประหยัดไฟเปิดเฉพาะจุดที่จำเป็น แหม่
ยิ่งอันนั้นยิ่งน่ากลัวใหญ่เลย
เออ คืออย่างที่บอกไงคุณผู้ฟังคุณมิ้นถ้าคิดนะไม่ได้ไปไหนแล้ว
ใช่ จริงค่ะ ถ้าถึงกับว่าจะไปที่ไหนแล้วต้อง search ดูก่อนเนี่ยลำบากเหมือนกันนะ
อืม ลำบากเหมือนกันนะเนอะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่า เจอแต่ไม่หนักหนาเขาอาจจะแค่เขาผูกพันกับที่นี่เขาไปโดยกระทันหันไม่รู้ตัวยังผูกพัน
อืม
แล้วก็อาจจะอยากมาขอ ส่วนบุญส่วนกุศลก็เป็นได้
อืมใช่ค่ะมิ้นก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นป่า
นะ แต่เดาว่าไม่น่าใช่คนไทยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาอะบอกกับมิ้นว่าเขาอะไม่กล้าเหมือนกับคนอื่นๆในเรื่องเล่าอื่นๆที่กล้ามองอะค่ะ
อืม
เขาบอกแค่เขาเนี่ยพลิกตัวกลับมาแล้วเจอว่านั่งข้างเตียงเขาลุกเลยค่ะ
เออ ลุกเลยใน
เขาไม่เก็บรายละเอียดอะไรเลยแล้วเขาบอกว่าชุดนอนผ้าซาตินเนี่ยก็เป็นชุดนอนผู้หญิงแบบ feel แบบชุดนอนไม่ได้นอนอะป่า
เฮ้ย
feel แบบนั้นนะคะไม่ได้เป็นแบบในเรื่องอื่นๆที่เป็นแบบชุดขาวกระโปรงยาวอันนี้คือแบบ feel ชุดนอนไม่ได้นอนเลยค่ะ แบบนั้นเลย
โอ้โห ผ้าป่าลอยมาเลยนะ
<laughs>
เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมาเลยนะเออ พลิ้วๆมาเลยอ่ะ
ผิวๆมาเลยเขาบอกว่าไม่ได้เป็นแบบที่คนอื่นๆเจอเลยเขาเจอแบบนั้นเลย
อืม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  ป๋าเคยไปด้วยโรงแรมเนี่ยเดาเอานะ
จริงเหรอป๋า
เออแต่ป๋าไปก่อนมีเหตุแล้วเมื่อก่อนป๋าเป็นนักท่องเที่ยว
อ๋อ เอาละนึกว่า
ป๋าไปเที่ยวไปทั่ว
วันนี้ป๋าออจะเป็นสายเจ็ด
ไม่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 คือป๋าไปตั้งแต่
<chuckles> อ๋อ
โอ้ยตั้งแต่หาดจอมเทียนนี่ ยังไม่มีอะไรอ่ะปลาหมึกจังตัวไม่ใหญ่อ่ะพูดง่าย
โอ้โหปลาหมึกยังตัวไม่ใหญ่ <chuckles> แต่หนูว่าจริงๆแล้วครอบครัวคุณเปาอ่ะเขาก็ไตร่ตรองดีแล้วนะป่าเพราะเขาก็เลือกโรงแรมที่
ๆเออ มันมาตรฐานแล้วอ่ะเออมันมาตรฐานแล้วอ่ะอืม
ค่อนข้างดีเลยนะ อ่าใช่
โรงแรมมันมาตรฐานแล้วแต่ว่า
ใช่
อย่างว่าแหละมันเยอะอ่ะมันเหตุมันใหญ่ด้วยไงใช่ไหม
อืมใช่ใช่ค่ะเหตุมันใหญ่
เออ เหตุมันใหญ่ด้วยแล้วก็มีเรื่องราวแล้วแหมเอาจริงๆนะ ที่ตั้งนะโอ้โห เหมาะใช่เลยล่ะ <laughs> คือจุดที่ตั้งนะเหมาะเลยใช่เลย
<chuckles> เอาแล้วป่าเดี๋ยวชาวเดอะช็อค search กันตายเลยนะทีเนี้ย
รู้เนี่ยในแชทเขาก็คุยกันแต่อย่าไปเปิดเผยเดี๋ยวเขาฟ้องตายเอานะ
เดี๋ยวเขาฟ้องเอานะคะทุกท่าน
นะฮะ อืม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 
<chuckles> ระวังระวังด้วย
เออโอเคครับขอบคุณน้องมิ้นอีกทีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะป่าออสค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ